ไปถอน ถອນ.
มึงก็สิตีแล้วมึงตาย
จัดการ ถอนเดี๋ยวนี้ ถอน ถອນ ຖອນ ถອນ ถອນ ຖອນ ถອນ.
โอ้ มึงเก่งบ่ เก่งกับไผบ่ มึงรู้จักเมีย
ลุกขึ้นมา ไปถอน มึงบ่ต้องถอย ไปถอน ถอน
ถีบจังได๋ก็บ่ล้มดอก มันเป็นหมู
สาเมื่อไปใส่ตอนนั้น ลาอ่อนไทยจำปา
สิผูกคอมันตาย ถ้ามันบ่ถอนมือ
ข้าไปข้าแม่ได้สามือ โลดบ่มีความ
ถอนเดี๋ยวนี้ มันเสียเวลา
เขาว่ายอมบ่ดี บ่ยอมได้ ลูกหลานเอ้ย
เอ้า คือว่าลูกหลาน
โอ้ยเด้น้องข้าเอ้ย ยังเป็นคนเพียงกากา จำปานั่งพึ่งกระทน
มันว่าลูก ลูกคนคิดคุณว่าลูกมึง
แม่นี่นะ แม่ที่ทอดน้ำลา จำปาทั้งสี่ลูกหลานเอ้ย
ไปบายแม่อี
ข่อยย้อนอีหลี
โอ้ยเอ้ย น้องเขาสิฆ่า เขาสิตี แม่เฒ่าเฒ่า ให้โทษได้ไงได้แม่เด้อ
ถอน จังซี่มันต้องถอน
นายมาถอนได้แล้ว น้ำที่ยอดถวายยาแม่เอ้ย
หอมอีหลี
สมาคือถอนง่ายถอนหลาย
โอ้ยเด้น้อง ยายสาลามาห่วงหลายในยามนี้
ย่างจำปายังคือเป็นสีแดง
ๆ เลยบ่มีคำเว้า ต้นจำปาเอ๋ย โอ้ยได้สิ
อย่าสิฮ้องสิไห้แล้วมันสิค่ำ
โอ้ยเด้หนูแม่กะถอนง่ายเลย กะถอนได้อย่างง่ายได้ โอ้ย เอ้ย แม่
แพงหลายติ มึงแพงหลายบ่อีเฒ่า แพงหลายบ่ ฮะ แพงหลาย แพงหลาย แพงหลาย
ใส่ว่ายังแม่สิเอาไปไว้อยู่ในมือ
เสียใจ
ลบมาคือว่าเฮ็ดจังซี่
อีเฒ่า กูบ่มีวันเอามาเป็นเสนียดตำหูตำตากูดอกเด้อ แม่ ไป สนมเตง
โดย
เอาไปจัดการ ไล่นาง ให ไปพูด ฮอดคอพระเฮงพูด เอาไป อีเฒ่า
อย่าเอาไปหลายถอน ข้าน้อยขอ
ขอหยัง
ขอเอามาไว้คือเก่านั่นล่ะ
หยุด มึงฮูดซิบไว้ปากมึง
เออ
อย่าให้เล็ดลอดไปฮอดหูพระองค์ ว่าเคยมีต้นจำปาอยู่แห่งนี้
แม่น
จำใส่กะลาหัวมึงไว้เด้อ ถ้าว่าพระองค์ฮู้ยามใด มึงตาย